น่ารักคนนึงแนนอะไม่ได้แบบ ในเอาจริงๆไหมแนนอะไม่ได้แบบสนิทอะไรแบบถึงขั้นแบบอ่านั้นนะแต่เป็นเรื่องงานซะส่วนมากแล้วก็จะมีขอบเขตในการแบบ เออมีพื้นที่ส่วนตัวของคนของกันและกันเนาะอย่างเช่นน้องทำงานใช่ไหมถ้าน้องน้องก็มีหน้าที่ส่งงานทำงานไลฟ์นะถึงเวลาไลฟ์น้องก็ไลฟ์อย่างเงี้ยเออน้องก็เออพี่แนนหนูจะไลฟ์แล้วนะหรือน้องจะไปไหนอย่างเช่นวันนี้น้องจะไปเชียงใหม่ใช่ไหมน้องก็จะบอกว่าพี่แนนสองถึงหกหนูไม่ว่างนะเลื่อนไลฟ์ให้หนูหน่อยเออเขาก็จะบอกล่วงหน้าโอเคเราก็โอเคอืมเขาเขาก็จะบอกเลยว่าหนูมีไปเชียงใหม่นะพี่หนูไปแก้บนอะไรเงี้ยน้องเขาก็รับหน้างานหน้าที่น้องนะ ก็ ดีอยู่ถ้าสำหรับแนนนะน้องเป็นคนที่รับผิดชอบในหน้าที่ตัวเองดีอยู่บางอันก็จะต้องแบบมีแบบคนเราน่ะมันก็ไม่มีใครดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกทุกคนมันก็ไม่ได้มีใครแบบจะมาดีร้อยทุกเปอร์เซ็นต์เนาะแต่แบบ คือตัวเราเองอะตัวแนนเองก็ไม่ได้แบบเป็นคนดีร้อยเปอร์เซ็นต์หนูแนนเชื่อว่าไม่มีใครดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคนนะแค่แบบว่าบางอย่างเนี่ยสำหรับแนนนะน้องอะเนาะมันก็มีบ้างที่บางอันอาจจะมีผิดพลาดสื่อสารกันในเรื่องของงานเนาะแต่หลังจากนั้นน้องก็ทำงานมาดีตลอดเลยของน้องนุ่นนะในมุมของน้องนุ่นนะส่วนส่วนน้องน้ำหนึ่งนั้นไม่เคยคุยเพิ่งได้คุยกันเออเพิ่งได้คุยกันคือเกิดเรื่องเลยแล้วรู้สึกได้เลยถึงความ เออความจริงใจของเขาอันนี้ไม่ได้แบบเข้าข้างหรืออะไรใครเลยนะเออแล้วเป็นกลางที่สุดเพราะรักน้องนุ่นเนี่ยก็คือทำงานให้แนนนั่นก็นั่นก็ว่าน้องอ่ะในเรื่องในส่วนของเรื่องงานน้องตรงน้องก็ตอนนี้ก็คือน้องไม่มีปัญหาอะไรถึงเวลาทำงานน้องทำน้องก็คือถือว่าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่การงานอยู่ยังมีแบบยังแบบนี้อยู่รอครีมทาผิวนะคะพี่แนนได้เลยได้เลยเดี๋ยวพี่จัดการให้ช่วงหลังๆนะน้องนุ่นนะคือรับผิดชอบแล้วก็ตรงต่องานดีมาก